Hola.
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 Me llamo มิวโกะ
Me llamo Niu.
Me llamo โซดา
Me llamo เจน
และพบกับกลุ่มกับของพวกเราในประเทศสเป
สเป
น
น
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ก็นะคะทุกคนสำหรับเมนูของคาวนะคะ ที่จะมาแนะนำให้นะคะ นั่นก็คือเมนูกัสปาโชนะคะ หรือกัสปาชูนะคะ ซึ่งเป็นซุปมะเขือเทศแบบเย็นค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็ต้นกำเนิดนะคะมาจากแคว้น อันดาลูเซียค่ะ ของประเทศสเปนนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเมนูนี้นะคะเป็นเมนูขึ้นชื่อของ อันดาลูเซีย cuisine นะคะ ที่โด่งดังที่สุดชนิดหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เมนูนี้ก็ได้แพร่ขยายนะคะ ไปตามแคว้นอื่น ๆ ของสเปน รวมถึงเป็นเมนูในร้านอาหารหรูนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ โดยเมนูนี้นะคะ การทำเนี่ยก็คือง่ายมากเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือการเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาปั่นรวมกันและนำเอาไปแช่เย็นนั่นเองค่ะ โดยส่วนผสมหลักนะคะ นั่นจะประกอบด้วยมะเขือเทศ กระเทียม น้ำมันมะกอก น้ำส้มสายชู หัวหอมใหญ่ แตงกวา ขนมปังแห้งกรอบ และเกลือค่ะ โดยวิธีทำแบบดั้งเดิมนะคะ นั่นก็คือการบดหรือตำนั่นเองค่ะ บดและตำนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาไปแช่ในไหที่มีความเย็นค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือการใช้เครื่องปั่น ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน และนำเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ซึ่งนะคะวิธีการทำเนี่ยมันก็คือจะแล้วแต่ร้านอาหารและครอบครัวเลยค่ะ เพราะบางที่นะคะก็ยังคงใช้วิธีดั้งเดิมในการทำอาหารนี้อยู่ค่ะ ถ้าพูดถึงแคว้นอันดาลูเซียนะคะ หลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักว่าแคว้นนี้อยู่ทางตอนไหนหรือว่าอยู่ที่ไหนนะของสเปน ซึ่งแคว้นอันดาลูเซียนะคะ อยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศสเปน และอยู่ทางตอนใต้สุดของ คาบสมุทรไอบีเรียค่ะ ติดอยู่กับประเทศโปรตุเกสช่องแคบยิบรอลตาร์ที่แยกประเทศโมร็อกโกทางตอนใต้ของสเปนนั่นเองค่ะ โดยของหวานนะคะที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนั่นก็คือ ขนมที่มีชื่อว่าเลชาฟรีต้านะคะ หรือถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยนั่นก็คือนมทอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมนูเนี่ยเคยเป็นที่นิยมช่วงหนึ่งนะคะ ในประเทศไทยด้วย เมนูนี้นะคะเกิดขึ้นที่ทางตอนเหนือของประเทศสเปนที่จังหวัดปาเลนเซียค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เมนูเนี่ยก็ได้แพร่กระจายนะคะ ไปทั่วทั้งประเทศและทั่วโลกค่ะ โดยส่วนผสมนะคะในเมนูนี้เนี่ยก็จะได้แก่นม แป้ง น้ำตาล อบเชย ผิวเลมอน และไข่แดงค่ะ วิธีการทำนะคะก็จะเริ่มด้วยการนำแป้งและน้ำตาลมาผสมกันให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเทนม และเราก็จะเทนมส่วนหนึ่งนะคะ ลงไปคลุกให้มันมีความเหนียวขึ้นค่ะ และเราก็จะตั้งนม อบเชย แล้วก็ผิวเลมอนนะคะ ไว้สักพักหนึ่งให้มันเริ่มร้อนขึ้น และหลังจากนั้นเราก็นำ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ที่เราได้ผสมไว้ลงมาเท และทำการคนค่ะ ให้มันเริ่มหนืดนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการทาน้ำมันนะคะ ลงบนแม่พิมพ์ และเราก็จะเท ส่วนผสมทั้งหมดที่เราทำนะคะ ลงไปในแม่พิมพ์ และแช่ตู้เย็นตั้งแต่ 3 ชั่วโมงนะคะ จนข้ามคืนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดนะคะ ให้นมของเรานะคะ มีรูปร่างที่ดูดี แล้วเราก็จะทำการเอาไปชุบไข่และชุบแป้ง แล้วก็ชุบไข่แล้วก็ชุบแป้ง และนำไปทอดค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะได้กินเมนูนมสดทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะและเมนูข้าวผัดสเปนนะคะ หรือว่าปาเอย่านะคะ จานนี้มีต้นกำเนิดมาจากแคว้นวาเลนเซียค่ะ เป็นเมืองทางชายฝั่งตะวันออกของประเทศสเปนนะคะ เขาจะนำพันธุ์ข้าวเนี่ยที่ชื่อว่าบอมบ้าเป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกทางภาคตะวันออกของสเปน มีลักษณะเม็ดอ้วนๆกลมๆ และจุดเด่นคือ มันจะซึมซับน้ำได้ดีมากค่ะ และเวลาเอาไปหุง คนสเปนเนี่ยเขาจะหุงข้าวด้วยน้ำสต๊อกนะคะทำให้มีกลิ่นเครื่องเทศผสมค่ะ แล้วก็เครื่องเทศที่เขาใช้หุงข้าวเนี่ยที่ใส่ลงไปในน้ำสต๊อกนะคะ ก็จะเรียกว่า หญ้าฝรั่นและก็โรสแมรี่ค่ะ ซึ่งจะทำให้ข้าวผัดจานนี้เนี่ยมีรสชาติและกลิ่นหอม และจุดเด่นที่สุดนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยจะเอาข้าวไปนาบกับกระทะนะคะ เพื่อให้เวลาเราเคี้ยวไปเนี่ยเราก็จะได้แบบความกรุบกรอบของข้าวที่ติดอยู่ตรงก้นกระทะนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีข้าวติดกระทะเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกแบบนี้ว่าโซคาเรตนะคะ ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่เมนูของหวานของเรานะคะ ซึ่งเราคิดว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีนั่นคือชูโรสนั่นเองค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าปาท่องโก๋สเปนนั่นเองนะคะ ก็จะมีลักษณะคือนำแป้งทอดเนี่ยไปคลุกกับน้ำมันมะกอกเกลือและน้ำตาล รูปร่างเหมือนหยดน้ำแต่คนเนี่ยมักจะนิยมเมื่อทอดเสร็จแล้วจะเอาไปคลุกกับอบเชย และเอามาจิ้มกับซอสช็อกโกแลตกินค่ะ ซึ่งเจ้าขนมเนี้ยมันมีต้นกำเนิดมาจากคนเลี้ยงแกะในแถบชนบทของสเปนค่ะ โดยกลุ่มคนเลี้ยงแกะเนี่ยมักจะหาอาหารกักตุนเมื่อเวลาต้องเดินทางไปที่ราบสูงค่ะ โดยอาหารนี้เนี่ยก็จะมีรูปร่างเป็นแท่งสี่เหลี่ยม สามารถอุ่นร้อนบนกระทะและกินได้อย่างสะดวกสบายพร้อมรับประทานค่ะ และนี่ก็คือต้นกำเนิดของชูโรสนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้สราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องการรับประทานอาหารของชาวสเปนนะครับ จะบอกว่าชาวสเปนเนี่ยมีวัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ เพราะว่าชาวสเปนนะครับรับประทานอาหารมื้อกลางวันตอนบ่าย2และมื้อเย็นตอน3ทุ่ม ซึ่งชาวต่างชาติเองยังมองว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากเลย เพราะว่าชาวสเปนเนี่ยมีลักษณะการกินที่แปลกแหวกแนว เดี๋ยววันนี้สราจะมาพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง และมื้อแรกของชาวสเปนนะครับจะพูดกันว่า desayuno นะครับ การรับประทานอาหารเช้าของชาวสเปนเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 7 โมงถึง 9 โมง และจะบอกว่าอาหารเช้าของชาวสเปนนะครับจะเป็นมื้อที่เล็กที่สุดเพราะว่าจะกินแค่กาแฟดื่มนมหรือว่าน้ำผลไม้เท่านั้นมากที่สุดก็อาจจะเป็นแซนด์วิชหรือไม่ก็ชูโรสขนมปังอะไรประมาณนี้ครับ และมื้อต่อไปนะครับก็คือมื้อเบรกตอนสายในภาษาสเปนเนี่ยจะพูดกันว่า almuerzo นะครับเป็นมื้อเบรกสั้นๆระยะเวลาประมาณ 30 นาทีในช่วง 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้นะครับจะบอกว่าช่วงเนี้ยตามร้านกาแฟเนี่ยจะมีพนักงานออฟฟิศหรือว่านักศึกษาเนี่ยเยอะหน่อยแล้วก็ตามโรงเรียนนะครับก็จะมีนักเรียนเนี่ยพกแซนด์วิชไปกินในระหว่างมื้อนี้นะครับประมาณนั้น และมื้อที่3นะครับก็คืออาหารกลางวันมื้อนี้นะครับในภาษาสเปนจะพูดกันว่า la comida ช่วงระยะเวลานะครับจะอยู่ระหว่างบ่าย2โมงถึงบ่าย4โมงเย็นนะครับจะบอกว่าอาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่มื้อสำคัญที่สุดของชาวสเปนเพราะว่าจะเป็นอาหารมื้อหลักโดยทุกคนนะครับจะกินอาหารเป็นคอร์สจะมีตั้งแต่อาหารเรียกน้ำย่อยอาหารจานหลักแล้วก็ไปถึงของหวานกันเลยทีเดียวพอรับประทานอาหารมื้อนี้เสร็จนะครับจะใช้ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยพูดคุยนั่งชิลกับเพื่อนๆหรือว่านั่งปรึกษาอะไรต่างๆนั่นเองครับ และมื้อที่4นะครับเป็นมื้อที่ถัดจากอาหารกลางวันจะอยู่ในช่วงเวลา5โมงเย็นถึง1ทุ่มนะครับมื้อนี้จะถูกเรียกว่า merienda นะครับส่วนใหญ่มื้อนี้จะเป็นมื้อที่เด็กๆเนี่ยจะมารับประทานอาหารกันซะมากกว่าจะเป็นมื้อแบบว่าพักเบรกช่วงเย็นอะไรประมาณนี้ครับ และมื้อนี้นะครับก็คือมื้อสุดท้ายนะครับในภาษาสเปนจะพูดว่า cena นะครับซึ่งระยะเวลานะครับจะกินตั้งแต่3ทุ่มจนถึง5ทุ่มเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาหารที่ไม่หนักนะครับแล้วก็ยังเป็นมื้อสำรองของอาหารกลางวันอีกด้วยแต่ว่าอาหารที่จะกินช่วงนี้ก็คือเป็นอาหารจานเดียวหรือไม่ก็พวกสลัดแล้วก็พวกโยเกิร์ตแล้วก็น้ำผลไม้อะไรประมาณนี้นั่นเองครับ
ครับและในส่วนของตัวอย่างประโยคเกี่ยวกับอาหารของสเปนนะครับ ถ้าคุณหิวให้คุณพูดคำว่า tengo hambre tengo hambre ซึ่งแปลว่าฉันหิวครับ ส่วนถ้าคุณหิวน้ำให้คุณพูดคำว่า tengo sed tengo sed ซึ่งแปลว่าฉันกระหายน้ำครับ ในส่วนของคำถามแล้วคุณต้องการถามคู่ของคุณว่าต้องการทานอะไร ให้คุณพูดคำว่า ¿Qué quiere comer? ¿Qué quiere comer? ซึ่งแปลว่าเธอจะกินอะไรครับ หรือถ้าคุณคู่ของคุณต้องการดื่มน้ำและไม่รู้ดื่มน้ำอะไรให้คุณถามว่า ¿Qué quiere tomar? ¿Qué quiere tomar? ซึ่งแปลว่าเธอจะดื่มอะไรครับ แล้วก็เวลาที่คุณต้องการตอบคำถามว่าคุณต้องการจุดๆให้คุณพูดคำว่า Yo quiero comer Yo quiero comer และตามด้วยชื่ออาหารครับ เช่นว่า Yo quiero comer la hamburguesa Yo quiero comer la hamburguesa ซึ่งแปลว่าฉันอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ครับ คำต่อไปถ้าคุณไปร้านค้าแล้วการถามราคา ให้คุณพูดคำว่า ¿Cuánto cuesta esto? ¿Cuánto cuesta esto? ซึ่งแปลว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ต่อไปถ้าคุณไปร้านอาหารแล้วคุณไม่ทราบว่าอาหารจานนี้เผ็ดไหม ให้คุณพูดคำว่า Este plato es picante? Este plato es picante? ซึ่งแปลว่าอาหารจานนี้เผ็ดไหมครับ ประโยคต่อไปถ้าคุณต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับอาหาร ให้คุณพูดคำว่า ¿Qué me recomiendas? ¿Qué me recomiendas? ซึ่งแปลว่า คุณมีอะไรแนะนำไหมครับ ต่อไปถ้าคุณต้องการดูเมนูนะครับ ให้คุณพูดคำว่า ¿Puede ver el menú? ¿Puedo ver el menú? ซึ่งแปลว่า ขอผมดูเมนูได้ไหม ต่อไปนะครับ ถ้าคุณทานอาหารแล้วเกิดมีอาหารติดปากและคุณต้องการผ้าเช็ดปาก ให้คุณพูดคำว่า Necesito una servilleta. Necesito una servilleta. ซึ่งแปลว่าผมต้องการผ้าเช็ดปาก แล้วก็หากคุณต้องการจองโต๊ะสำหรับการเดทของคนสองคนให้คุณพูดคำว่า Me gustaría reservar una mesa para dos. Me gustaría reservar una mesa para dos. ซึ่งแปลว่า ผมต้องการจองโต๊ะสำหรับสองคนครับ โดยคำว่า dos จะเป็นตัวเลขที่แปลว่าเลข2ครับ
ค่ะ และกลุ่มของพวกเรานะคะต้องลาไปก่อนนะคะ
Adiós.
Adiós.